สวัสดีครับ ผมนายนันทวัฒน์ จันทร์นวลรหัสนักศึกษา 61040220104 นะครับ ครับวันนี้นะครับผมก็จะมานำเสนอท่า bodyweight เบื้องต้นนะครับ โดยท่าแรกนะครับก็คือท่า push up หรือท่าดันพื้นที่เราคุ้นเคยกันนั่นเองนะครับ ครับในการ ท่าเริ่มต้นนะครับ ให้ผู้ทดสอบนะครับอยู่ในท่า full plank นะครับ แขนนะครับเหยียดตึงนะครับ เพียงหัวไหล่นะครับ ช่วงแขนนะครับให้กว้างกว่าหัวไหล่เล็กน้อยนะครับ ลำตัวนะครับเหยียดตรงนะครับขาเหยียดตรงเท้าชิดนะครับ แล้วต่อไปนะครับให้ผู้ทดสอบนะครับ ค่อยๆลดตัวลงนะครับ หน้าอกนะครับจะลงชนถึงพื้นหรือไม่ชนก็ได้นะครับ ข้อศอกนะครับจะต้องแทงไปด้านหลังนะครับ แล้วก็แนบชิดกับลำตัวนะครับโอเคในจังหวะขึ้น ในจังหวะขึ้นนะครับ ให้เราหายใจออกนะครับ ขึ้นลงนับหนึ่งนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ โอเคนะครับท่าต่อไปนะครับก็คือท่าแพลงนะครับ โดยท่าเริ่มต้นนะครับ ให้ผู้ทดสอบนะครับ เหยียดตัวขึ้นมานะครับ จะสังเกตว่า ข้อศอกนะครับจะเป็นจุดรับน้ำหนักนะครับ ข้อศอกตรงนี้นะครับจะต้องเป็น 90 องศานะครับทำ 90 องศา แล้วก็ลำตัว 90 องศานะครับเหยียดตึงนะครับ ลงนะครับ เท้าชิดเหมือนกันนะครับ ขึ้นอีก ข้อศอกนะครับอยู่กว้างกว่าหัวไหล่เล็กน้อยนะครับลำตัวเหยียดตึงนะครับเท้าชิดนะครับโอเคลง ในการปฏิบัตินะครับจะทำค้างไว้ประมาณ 30-60 วินะครับโดย ทำ 3-5 เซตนะครับ ก็ไปดู ท่าต่อไปกันเลยครับ โอเคนะครับท่าต่อไปนะครับก็คือท่า tricep dip นะครับ ครับในท่าเบื้องต้นนะครับเท้านะครับจะต้องชิดกันนะครับสะโพกงอเล็กน้อยนะครับขาเหยียดตึงนะครับข้อมือนะครับจะเป็นจุดรับน้ำหนักนะครับแขนเหยียดตึงนะครับ เริ่มเลยครับ งอจะงอข้อศอกนะครับ งอ แล้วก็งอสะโพกเล็กน้อยนะครับลำตัวนะครับทิ้งดิ่งตรงลงนะครับ โอเคครับ เราจะใช้แรงจากกล้ามเนื้อไตรเซปนะครับในการดัน พยุงตัวขึ้นนะครับท่านี้ครับก็จะหนักนิดหนึ่งนะครับควรใช้ความระมัดระวังด้วยนะครับเชิญชมท่าต่อไปเลยครับครับสำหรับท่า bodyweight ท่าสุดท้ายนะครับก็คือท่า lunge นะครับ ในการปฏิบัติเบื้องต้นนะครับให้ผู้ทดสอบนะครับยืนตัวตรงนะครับเท้าชิดนะครับ มือนะแขนนะครับจะต้องเท้าสะเอวนะครับ โอเคในการปฏิบัตินะครับ จะต้องก้าว เท้าขวานะครับ ก้าวเท้าขวาออกมาก้าวยาวๆเลยครับแล้วก็ย่อตัวลงไปครับ จะเห็นว่า ข้อเข่านะครับ จะต้องงอนะครับ งอประมาณ 90 องศานะครับข้อเข่าด้านหลังก็งอประมาณ 90 องศานะครับ ส้นเท้าด้านหลังนะครับ เปิดเล็กน้อยนะครับ แล้วผู้ทดสอบนะครับ ใช้แรงจากขาด้านหน้าครับ ในการถีบส่งตัวเองขึ้นนะครับ กลับเข้าไปสู่ท่าเริ่มต้นนะครับ แล้วก็สลับอีกข้างนะครับออกมา ครับ อีกข้างก็เหมือนเดิมนะครับ ก็คือองศาครับประมาณ 90 องศาขาด้านหลังก็ 90 องศานะครับ ส้นเท้านะครับ เปิดเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ใช้แรงจากหน้าขานะครับถีบตัวเองขึ้นนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ครับสำหรับท่า body weight ที่ผมได้นำเสนอทั้ง 4 ท่าเบื้องต้นนะครับ ก็ในการ ถ้าสำหรับท่า plank นะครับ ให้ค้างไว้ประมาณ 30-60 วินะครับทำประมาณ 3 เซตนะครับถ้าเป็นท่าอื่นที่ไม่ใช่ท่า plank นะครับ ก็ให้ปฏิบัติในการขึ้นลงหรือเข้าออกนะครับ นับเป็น 1 นะครับทำประมาณ 10-15 ครั้งนะครับจำนวน 3-5 เซตนะครับ ในการพักครับพักต่อเซตให้พักอยู่ที่ 1 นาที 30 วิพักต่อท่า 3 นาทีนะครับ ครับผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ